สวัสดีค่ะ วันนี้ครูโบจะมาแนะนำวิธีการสร้างวงกลมแบบง่ายๆ เป็นวงกลมขนาดต่างๆ เพื่อใช้ทำสื่อการเรียนรู้สำหรับเด็กค่ะ นี่ค่ะ บางครั้งเราต้องการทำวงกลมแล้วเราต้องไปหาอุปกรณ์ ซึ่งขนาดไม่เท่ากันอุปกรณ์ก็ต้องไปหาขนาดที่ต่างกันด้วยนะคะ แต่วันนี้ครูโบมีวิธีการแนะนำนะคะ การสร้างวงกลมขนาดต่างๆ แบบง่ายๆ จากอุปกรณ์และวัสดุใกล้ตัวของเรานี่เองค่ะ เรามารู้จักกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ครูโบได้สร้างอันนี้ครูโบเรียกนะคะ ตั้งชื่อเองว่า วงเวียนกระดาษค่ะ ครูโบใช้กระดาษกระดาษนี้เป็นกระดาษโมเดลนะคะ จะมีความแข็งนะคะ มีความแข็งแรง ความกว้างตรงนี้แค่สามเซนติเมตรนะคะ สามเซนติเมตรจริงๆแล้วปรับได้นะคะ เล็กใหญ่แล้วแต่ แล้วแต่เราต้องการเลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ครูโบก็นำกระดาษแผ่นนี้ค่ะ มาเจาะรูค่ะ รูเนี่ยแต่ละช่องตรงนี้ห่างกันหนึ่งเซนติเมตรค่ะหนึ่งเซนติเมตรนะคะ โดยมีจุดเริ่มต้น หลังจากนั้นก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ ในนี้ครูโบมีแค่สิบเซนนะคะ รูที่เจาะเจาะด้วยเข็มค่ะ เข็มที่ใช้คือเข็มท้ายทองนะคะ โตกว่าเข็มเย็บผ้านะคะ ช่องนะคะจะต้องไม่โตไปกว่า คืออย่าให้โตมากนะคะ เอาแค่ปลายปากกาลงได้แบบนี้นะคะ และอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีตัวนี้นะคะ แบบวงเวียนกระดาษที่ครูโบทำขึ้นมา แล้วปากกาสองด้าม หรือปากกาหนึ่งด้าม และก็อะไรก็ได้นะคะ ที่ใช้ในการกดตรงนี้ มาดูวิธีการใช้นะคะ วิธีการใช้สมมุติว่าต้องการขนาดวงกลมเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะคะ ดูที่เส้นผ่าศูนย์กลาง ถ้าต้องการเส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลมแปดเซนติเมตรนะคะ ต้องการแปดเซนติเมตร ตรงนี้คูณสองหมดเลยนะคะ ตรงนี้คูณสองหมดเลย ถ้าตรงนี้คูณสองแสดงว่าเราจะต้องใช้ปากกาด้ามหนึ่งนะคะ หรือว่าจุดตรงนี้ใช้อะไรก็ได้ค่ะ แหลมๆที่สามารถกดได้ จิ้มลงไปค่ะ แบบนี้ ให้แข็งแรงเลยนะคะ หลังจากนั้นแปดเซนก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราก็จะมาเริ่มตรงนี้สี่ คูณสองก็จะเป็นแปดนะคะ จิ้มลงไปตรงช่องนี้นะคะ จิ้มลงไปตรงช่อง ตรงช่องที่เป็นเลขสี่ตรงนี้ แล้วก็ดึงออกข้างนอกแบบนี้นิดนึงให้ตึง หลังจากนั้นค่ะ เราก็หมุนแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ อืม เราก็จะได้วงกลมนะคะ ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางตรงนี้แปดเซนติเมตรค่ะ หรือถ้าเราต้องการวงกลมที่โตขึ้นมาอีกนะคะ ที่โตขึ้นมาอีก เราก็สร้าง เช่นต้องการวงกลมที่มีขนาด สิบสองเซนติเมตรนะคะ เราก็จะวางนะคะ วางตรงนี้ นะคะ เสร็จแล้ว สิบสองเซนติเมตรก็จะอยู่ที่หกนะคะ อ่ะ หก ทีนี้เราก็จะเริ่มหมุนนะคะ นี่ค่ะ หมุนแบบนี้ และ ถ้าต้องการวงกลมที่อยู่ข้างในนี้เพิ่ม เช่นเราต้องการทำช่องนะคะ ทำเป็นวงกลมซ้อนกันหลายๆวง ก็ลดหลั่นลงมาได้ค่ะ นี่เลยค่ะ หมุนไป แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ไล่ลงมานะคะ ต่อไป ไล่ลงไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้วงกลมขนาดต่างๆนะคะ ซึ่งครูโบออกแบบมาอันนี้ สิบ เซนก็จะมีวงกลม สิบ เซนนี่ก็จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางวงกลมคือ ยี่สิบ และก็ถ้าเราต้องการเอาไปวาดวงกลมในกระดาษแผ่นใหญ่ เราก็ใช้นี่ค่ะ ยาวแค่ไหนก็ได้นะคะ ยาวแค่ไหนก็ได้ ช่องละหนึ่งเซนแบบนี้นะคะ สำหรับกระดาษค่ะ สามารถเปลี่ยนได้ค่ะ ไม่จำเป็นนะคะ ว่าจะต้องเป็นกระดาษตัวนี้อย่างเดียวนะคะ สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นกระดาษอย่างอื่นที่หาได้ง่ายๆก็ได้นะคะ กระดาษแข็งธรรมดานะคะ ก็ได้เหมือนกันค่ะ วันนี้นะคะนำวิธีการแบบนี้มาฝากเพื่อนๆ เพื่อมาตัดวงกลมในขนาดต่างๆ ลองนำไปปรับใช้ดูได้ตามความเหมาะสมนะคะ สวัสดีค่ะ